มา ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องขา ออกมาเฮ็ดหยังวะติ สิไปเก็บผักเด้อ วางสายคุณยายแล้ว หาแนวกินก่อน เอ้ย ปะ นี่ เอาตะกร้ามา เราจะเก็บอะไรกันบ้างวันนี้ เด็ดพอได้กินเนาะ ยาวแล้วเนี่ย ฟังเสียงนะคะ ยอดอวบๆ เอา ว่าจะปล่อยยอดไว้สักหน่อยจะได้ไปกินดอกเขาบ้างนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสูญพันธุ์เนาะ เอาแค่นี้ ปะ แล้วเดี๋ยวตามไป บรรยากาศวันนี้รู้สึกครึ้มๆ โอ้ย ฝนจะตกไหมเนาะพี่น้องขา ฮะ มาทางนี้ ยายจ๋าจะทำอะไรกินวันนี้ ยายจ๋าจะทำลาบเป็ดนะคะ ลาบเป็ด เบิ่งสะระแหน่เด้อ งามคักเคีย ปูด เหลือกินเหลือใช้ เดี๋ยวไปใส่ทำชาซะหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเผื่อไว้ทำชา โอเค ผักคาวทอง <laughs> เก็บผักคาวทอง ยอดอวบๆ งามๆ งามคัก งามคัก พี่น้องค่ะ เอาแค่กินนะคะ อันนี้ก็กินไม่ทันแล้ว นี่ แล้วเอาอะไรอีกอย่างนึง โอ้ย ใบกระเทียมก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แก่แล้วเนี่ย พอได้กินอยู่ อ่ะ นี่เม็ดกระเทียม จะเก็บไปทำพันธุ์เมืองไทยได้ไหม เริ่มเหลืองแล้ว โอเค นิดๆ หน่อยๆ พอได้กิน นี่ ไปค่ะ เฮ้ย อ่ะ ผักชีลาว ผักชีลาว มียังไงผักชีลาวต้นเก่าขึ้นเนี่ย เก็บค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเข้าครัว ไปทำกิน ป๊าดหอม เบิ่งดินี่ คาวทอง นูน เหลือแหล่เหลือกิน ยาวแล้วพี่น้องขา ป๊าด มื้อนี้อากาศหนาวเด้อ ว่าซั่นหนาวจ้อยเลยนี่ หนาวจริงๆ เอาวางวาง ตัดยอดโหระพา มันงามอยู่นะเนี่ย อุ๊บ อุ้ย โหระพาออกดอก เขาจะได้แตกเนาะ ออกดอก ฟ้าวออกดอกไวอะแท้ว่า ไปหาแนวกินกันพี่น้อง